ท่านผู้ชมครับการมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ไม่ยากเลยนะครับ สามารถมาเองได้นะครับ ถ้าซื้อ Swiss Pass นั่งรถไปไหนก็ไปได้ โดยที่ไม่ต้องจองตั๋วก่อน เพราะส่วนใหญ่นั่งรถชั้นสองก็ไม่ต้อง reserve ที่นั่ง คนมาเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเกาหลี ญี่ปุ่น เอเชียเยอะครับ เอเชียเยอะนะเท่าที่ดูแล้วคนฝรั่งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยฮะเนี่ยรถคันนี้เนี่ยวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยจะเยอะแล้วไปขึ้นกระเช้าตรงเมื่อกี้เราไปสุดทางยังได้เลยเห็นไหมไม่ต้องมาเดินหรอกเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งเนี่ยไปลงกระเช้าเลยส่วนนี้ก็วิ่งไปแต่ก็โอเคจริงๆฉันยังไม่สู้เลยอ่ะ